สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา BOLDR Voyage Mediterranean เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ BOLDR เนี่ยเป็นหนึ่งใน micro brand ที่น่าติดตามน่าสนใจมากๆจากฝั่งสิงคโปร์นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่านาฬิกาของเขาเนี่ยมีให้เลือกหลายรุ่นมากๆนะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาจะโด่งดังตระกูลที่มันเป็น Field Watch หรือว่าเป็นตระกูล Adventure Watch อะไรแบบนั้นซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าว่าหนึ่งใน line up ที่ผมว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยได้สนใจมากอะแล้วก็คนแอบซื้อกันเงียบๆ มีความนิยมกันอยู่เงียบๆนะครับ นั่นก็คือรุ่น Voyage ที่เป็นตัว diver ของแบรนด์เขานั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำที่มีเอกลักษณ์ มีลูกเล่น มีกิมมิคหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจดีนะ แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนในนาฬิกาในตลาดในหลาย ๆ จุดเลย วันนี้ก็เลยจะมาให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ อันดับแรกก่อนเลยเนี่ยมาไล่ดูที่หน้าปัดกันเลยนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยอย่างสังเกตดูนะครับว่ามันก็จะยังเห็นความแบบเป็นกลิ่นอายของ Adventure ของแบบ Explorer อยู่นะครับ ด้วยการใส่ตัวเลข 369 มาเนี่ย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะพบเจอตัวเลข 369 หรือว่าการวางตำแหน่งแบบเนี้ยบนนาฬิกาตระกูลแบบลุยสายขึ้นป่าปีนเขาซะมากกว่านะครับ แต่ว่า marker อื่นๆเนี่ยมันก็จะมาแนวดำน้ำเลยนะ อย่างด้านบนสามเหลี่ยมนะครับ อย่าง marker อื่นๆก็วนวงกลมแบบนี้ เรียกว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง marker สไตล์ดำน้ำกับ marker สไตล์ adventure ออกมาได้น่าสนใจดีนะครับ ซึ่งก็ตรงกับคอนเซปต์ของ Voyage แหละหรือว่าการเดินทางนั่นแหละ ก็เรียกว่าจะเดินทางไปทางน้ำหรือว่าทางเขาก็ได้ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่มาที่ไปของชื่อรุ่นนี้ โดยที่ตัวเข็มเขาก็จะมาเป็นแบบแนวแหลมๆแบบนี้เลยนะครับ เข็มนาทีนี่แหลมมากนะ ซึ่งผมชอบนะ เพราะว่ามันแบบชี้ไปแบบจนสุดเจอกับขอบด้านนอกที่มันเป็นสเกลนาทีเลยนะครับ ก็เลยอ่านค่าแล้วก็กะเวลาได้ง่ายมาก เข็มวินาทีก็วิ่งไปจนสุดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แบบพอดีเป๊ะเลย อันนี้ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็เข็มชั่วโมงเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็สังเกตดูดีไซน์ของตัว lume เขานะ คืออย่างตัว marker เนี่ย lume มันจะแบบเหมือนเป็นการถมลงไปให้มันพูนๆขึ้นมา ไม่ได้มีขอบเงินเงินเป็นบาร์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัว lume ที่อยู่บนเข็มอะอย่างเข็มนาทีเนี่ยโอเคนะครับ ก็รูปทรงตามเข็มเลย แต่ว่าตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ สไตล์เขาอะมันจะแบบเหมือนมีการเล่นเป็นแหลมๆแบบ invert มาแบบนี้คือโคนตรงเนี้ยโคนเข็มมันกว้างอะแต่ว่าปลายเขาแหลมนะครับ แล้วก็พอมาอยู่ตรงกลางๆอย่างเงี้ยเข็มมันเริ่มแคบขึ้น แต่ว่า lume มันดันหนาขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไฟมาส่องดูจะเห็นแบบรูปทรงของตัวเข็มที่แบบมันเท่มากนะ แล้วเวลามันเข้าที่มืดอ่ะเพื่อนๆจะเห็นแบบเหมือนเป็นเมาส์อ่ะบนคอมพิวเตอร์อ่ะชี้มาค่อนข้างจะแบบแนวดีมากเลยนะครับ เป็น lume ที่เท่มากๆ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยด้านนอกที่เราเห็นนะครับ พวกขอบ bezel อย่างเงี้ย พวกสีครีมครีมสีขาวๆทั้งหลายเนี่ย อันนี้คือมี lume ให้หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นขอบที่แบบเนียนมากนะ ถ้าเกิดเรามองจากระยะใช้งานเนี่ย เราจะไม่คิดเลยนะครับว่าขอบพวกเนี้ยมันเป็นตัวอักษรที่แบบมันมีการใส่ lume เข้าไปอ่ะ ผมมองปั๊บเนี่ยมันเรียบมากๆเลย มันดูยังไงก็ เป็นแค่ขอบที่มีการสกรีนตัวอักษรแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ lume ด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเรือนนี้เนี่ยเรื่องของ lume เรื่องการเข้าที่มืดเนี่ยก็เห็นขึ้นมาโอ้โหชัดเจนนะครับ อ่านค่าได้แบบแทบจะทุกอย่างบนนาฬิกาเลยนะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอันแรกของเรือนนี้เลยนะครับสำหรับของเรื่อง lume ก็ใช้ได้เลยนะ ส่วนสีของหน้าปัดด้านในเนี่ยจะเป็นสีแบบมีความ gradient ประมาณหนึ่งนะครับ คือจะมองแบบเป็นโทนเทาๆมากกว่าสีดำนะ ไล่มาจากตรงกลางแล้วก็ไปเข้มมากๆตรงขอบด้านนอกประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยก็เป็น sapphire crystal ที่มีความแบบนูนขึ้นมาแบบนี้นะ เป็นทรง box shape นะครับ ก็สวยดี อันนี้ก็มองข้างๆ จะมีความแบบเห็นริ้วๆ การ distortion ความเบี้ยวของตัวหน้าปัดด้านในอยู่ประมาณหนึ่ง ส่วนเรื่องการตัดแสงเรือนนี้ทำได้ดีกว่าที่คิดมากนะครับ ทีแรกเห็นกระจกมาทรงนี้ค่อนข้างไม่คาดหวังแล้วล่ะว่ามันจะตัดอะไรได้นะ แต่ว่าหลายๆมุมก็โอเคนะ ดูใสดูเคลียร์ดี เวลามองใช้งานทั่วไปก็ค่อนข้างจะแบบอ่านค่าได้ง่ายมากๆนะครับ ไม่โดนกวนเท่าไหร่ ส่วนขอบ bezel เนี่ยก็สามารถหมุนได้แบบโอ้โห smooth มากนะครับ ใครที่จะเอาไปดำน้ำก็สามารถใช้งานได้ไม่ยากเลยนะครับ สเกลก็อ่านได้ง่ายมากๆในที่มืดนะ ส่วนเครื่องของเรือนนี้เนี่ยเป็น NH38 นะครับ ก็เป็นเครื่องจากฝั่ง Seiko นะ การใช้งานเนี่ยก็สามารถคลายเม็ดมะยมออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็หมุนขึ้นเป็นการขึ้นลานด้วยมือได้เลย แล้วก็ดึงมาทีนึงหมุนตั้งเวลาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานเสร็จก็ snap เข้าไปนะ ตัว crown ก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ คือแบบ crown เขาแบบค่อนข้างจะใหญ่อะแล้วก็มีหยักที่แบบมันชัดเจนมากอะเวลาหยิบทีนึงนี่คือแบบแทบไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะเลยนะครับ จับกระชับปลายนิ้วได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานสะดวกดี ส่วนตัวเรือนรอบๆเนี่ยก็เรียกว่ามาในสไตล์ที่ทำมาได้ลงตัวดีนะ ก็คือจะมีการใช้ส่วนที่มันเป็นการขัดด้านเนี่ยมาแบบอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามัน make sense เพราะว่าเวลามันเจอแรงกระแทก หรือว่าเจอรอยขีดข่วนเนี่ยไอ้พวกขัดด้านก็จะเห็นได้อาจจะไม่ชัดเท่าพวกที่มันเป็นขัดเงานะครับ ซึ่งก็เขาจะมีการดีไซน์ให้แบบมันมีความหลอกตาด้วยนะ คือพอมีการแยก layer ส่วนที่แบบมันเป็นการขัดด้านแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีเส้นขัดเงาวิ่งนำสายตา เวลาเรามองอ่ะหลายๆมุมเราก็จะเห็นว่านาฬิกามันเหมือนแบบมีความบางประมาณนึงนะครับ ดูหลอกตาเราให้แบบมันไม่ได้หนามาก ซึ่งอันนี้เป็นการออกแบบที่ฉลาดดีนะครับทำให้แบบนาฬิกาดูไม่หนาเกินไป เพราะว่านาฬิกาแล้วเนี่ยจริงๆไซส์แบบไม่ได้เล็กมากนะครับ ออกมาประมาณ 42 มิลนะ ความหนาเนี่ยก็ถือว่าแบบไปเกือบ14 มิลอยู่แล้วนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยถ้าเกิดว่าจากเคสเนี่ยยังแบบไม่ได้กางมากนะ ออกมาประมาณ 49 มิล แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆวัดจากตัว end link ที่ยื่นที่สุดเนี่ยมันจะกางไปประมาณ 54 มิลเลยนะครับ ซึ่งทำให้ภาพรวมของเรือนนี้เป็นเรือนที่ค่อนข้างจะมีความกางหรือว่าความยื่นประมาณหนึ่งนะ ดังนั้นคนข้อมือเล็กก็อาจจะเจอปัญหาพวกนี้ได้ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเรือนี้เวอร์ชันมากับสายแบบเต็มๆเลยอยู่ที่ 160 กรัมนะ ซึ่งก็ถือว่ามีน้ำหนักประมาณนึงนะครับ ไม่ได้แบบเป็นสายเบาสายใส่สบายนะครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาดำน้ำจริงจังอ่ะก็จะถ่วงๆหน่อยอยู่แล้ว ส่วนฝาหลังผมว่าสวยดีนะ เนี่ยเป็นรูปเรือแบบนี้นะครับ เรือสไตล์ Voyager นะครับ เอาไว้เดินทางอะไรแบบนี้ แล้วก็เปิดโล่งให้ดูเครื่องด้านในนะครับ ซึ่งเครื่อง Seiko NS38 อ่ะมันก็ไม่ได้แบบสวยเวอร์สวยแบบเทพอะไรอยู่ละนะครับ การดีไซน์หน้าปัดให้มันเปิดโล่งโปร่งๆแบบนี้แล้วก็สกรีนกิมมิคอะไรลงไปอ่ะผมว่าดีกว่านะทำให้มันดูน่าสนใจดีแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องตัวเครื่องด้านในมากนะครับเพราะว่าการใช้งานของตัวเครื่อง NS38 มันก็แบบวันหนึ่งคาดเคลื่อนก็เยอะเหมือนกันนะครับ30 วิ 40 วิแบบนี้ก็มีนะดังนั้นก็ต้องมาตั้งเวลาปรับจูนเวลากันบ่อยหน่อยนะครับคือเน้นความเป็น auto มากกว่าความแม่นยำความเที่ยงตรงในการใช้งานระยะยาวนั่นเองนะส่วนเรื่องสเปคการกันน้ำเรือนี้ก็ทำได้200 เมตรนะครับก็สบายๆนะครับดำน้ำได้เอาไปเที่ยวได้ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าเลยส่วนต่อมาคือเรื่องของสายนะครับก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับว่าตัว A-Link เนี่ยค่อนข้างจะแบบยื่นมาเยอะนะทั้งๆที่เรือเนี่ยพยายามจะเอียง slope ลงมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างอ่ะเราจะเห็นเลยว่าตัวสายเนี่ยมีการยื่นออกมาจากตัวขา lug อ่ะเยอะพอสมควรเลยนะครับดังนั้นมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มระยะการแผ่ขยายระยะ span ของตัว lug to lug อ่ะให้มันกว้างขึ้นไปอีกซึ่งมองจากด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะแบบหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคือกางเข้ามาเยอะเลยแต่แน่นอนพอมันเอียงมาเยอะแบบนี้เวลา fitting บนข้อมือจริงก็จะช่วยได้ประมาณนึงนะครับคือแบบจะไม่ได้กางเท่านาฬิกาที่ขา lug มันมาแบบตรงๆเลยอ่ะอันเนี้ยมันยังพอมีความโค้งลงมาเยอะอยู่ถ้าเกิดขามันพุ่งไปตรงๆเหมือนกับพวกตระกูล Longines Spirit อะไรพวกนั้นอ่ะอันนั้นจะกางหนักกว่านี้เยอะเลยนะครับจะเป็นทรงยาวไปเลยอันนี้ก็ยังพอปานีคนข้อมือเล็กอยู่บ้างส่วนตัวสายเนี่ยถือว่าตัดได้เยอะนะอย่างผมอ่ะคนข้อมือ 5.5 นิ้วเนี่ยก็ยังตัดออกอ่ะเหลืออีกข้อนึงให้ตัดได้อีกนะครับแล้วก็ micro adjust เนี่ยผมยังใส่รูนอกสุดเลยดังนั้นเรือนเนี่ยสามารถใส่ได้จนถึงข้อมือเล็กประมาณสัก 5 นิ้วหรือว่าเล็กกว่า 5 นิ้วนิดนึงก็ยังใส่ได้นะครับแต่ก็อาจจะต้องมาสู้กับเรื่องของความยื่นเรื่องของตัว A-Link ที่มันแบบแทงบนแทงล่างนิดนึงประมาณนั้นแทนนะแต่เรื่อง fitting ข้อมือเนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับส่วน buckle จะมาเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นดีไซน์ของเขานะไอ้ตรงนี้ไม่ใช่รอยนะครับบางคนเห็นนึกว่าเป็นรอยขีดข่วนก็ไม่ใช่นะเดี๋ยวผมลองลอกพลาสติกให้ดูดีกว่าอันนี้ยังไม่ได้ลอกเลยนี่ buckle จะมาแบบขัดมันเนียนมากนะครับแล้วก็จะเป็นดีไซน์เส้น signature ของเขาเลยของแบรนด์นี้จะมีเส้นตรงนี้อยู่ก็ดูเท่ดีนะครับออกมาประมาณนี้ buckle ถือว่าแข็งแรงแน่นหนาทนทานดีมากๆเลยนะครับ มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่าข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับออกมาก็ประมาณนี้นะครับนี่ เป็นนาฬิกาที่ขึ้นข้อแล้วสวยมากนะแล้วก็ lug to lug อ่ะโอเคกลางประมาณนึงแต่ว่าก็ยัง slope ลงมารัดข้อมือได้ดีนะครับคือตรงนี้ยังไม่ได้มีช่องใหญ่มากนะดังนั้นเนี่ยเวลาใส่ใช้งานก็กระชับดีนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันหลวมหรือว่าโคลงเคลงมีปัญหาอะไรแต่ก็แน่นอนถ้าเกิดจะให้มันใส่สวยจริงๆอ่ะข้อมือก็ต้องใหญ่กว่าผมประมาณนึงแหละนะครับประมาณสัก 6.5 นิ้วอ่ะผมว่าจะ perfect กับไซส์ประมาณนี้มากเลยส่วนเรื่องสีสันเนี่ยผมว่าก็เป็นนาฬิกาที่ได้กลิ่นอายทั้งความวินเทจความย้อนยุคด้วยนะคือด้วยโทนสีที่แบบ lume มันมาครีมๆแบบนี้หน้าปัดมีความ gradient เทาๆอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นนาฬิกายุคก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบเขาทำวัสดุมาค่อนข้างจะเนียบมากอ่ะอย่างขอบอย่างเงี้ยแบบทำมาแบบโหเนียบจริงจังมากนะครับด้านๆสวยมากๆเลยแล้วก็พวกหยักพวกอะไรเงี้ยความคมความละเอียดถือว่าผลิตมาได้ดีนะ BOLDR เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทำเรื่อง finishing เรื่องของวัสดุความเนียบของตัวเรือนมาได้แบบสูงมากๆถ้าเกิดเทียบกับราคาอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันก็เลยออกมาแบบดู clean ดูเส้นสายมันคมคายอ่ะแล้วก็การวางตำแหน่งต่างๆนะครับพวกขีดพวกอะไรก็ถือว่าลงตัวดีนะเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ภาพรวมถือว่าสวยมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยแล้วกันนะครับขนาด lug size ของเรือนนี้ก็20 มิลเท่านั้นนะก็หาสายมาเปลี่ยนได้ไม่ยากเลยสายที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องไปทางสายยางนั่นแหละนะครับแล้วก็มีความวินเทจวินเทจหน่อยนะจะเป็นสายแนววัฟเฟิลก็ได้นะครับ Tropic Strap ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยสายที่มีการเจาะรูเป็นร่องๆมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นสายใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับก็เลยเห่อนิดนึงนะเนี่ยออกมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห โหเท่จัดเลยนะครับ พอเป็นสายยางแล้วแบบโอ้โหมันดูเนียนดูดีกว่าตัวสายเหล็กเมื่อกี้อีกนะอันนี้บอกเลยว่าผมชอบกว่าสายเหล็กอีกนะคือตอนที่ผมได้เรือนนี้มาเนี่ยผมใส่กับสายเหล็กเป็นหลักเลยนะครับผมแบบไม่ได้มาเปลี่ยนกับสายยางเท่าไหร่อ่ะแต่อันนี้แบบพอเปลี่ยนปั๊บนะโอ้โหมัน ใช่เลยเหมือนเกิดมาคู่กันจริงๆอ่ะสายตัวนี้ควรจะแถมมาในกล่องด้วยซ้ำนะครับนี่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายยางที่มีการเจาะรูแนววินเทจมาคือนาฬิกาด้วยความที่แบบสีดำสีเทามันเยอะพอเปลี่ยนสายดำเข้ามาเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการคุมสีดำๆ tone on tone ดีนะครับเข้ากันดีมากนะหน้าตาประมาณนี้นะครับเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนชอบการเปลี่ยนสายของเรือนนี้แน่นอนนะครับคือโทนแบบนี้เปลี่ยนสายง่ายด้วยนะจริงๆจะเอาสายน้ำตาลสายวินเทจมาเปลี่ยนก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่า lume เขาอ่ะมันเป็นแบบครีมครีมวินเทจอยู่แล้วอ่ะจะเปลี่ยนเป็นสายที่แบบมันดูมีความเก่าๆหน่อยก็ได้สบายมากนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกสักเส้นแล้วกันนะเผื่อจะได้เห็นเป็นไอเดียลองเป็นสายหนังน้ำตาลให้ดูนะครับนี่ออกมาประมาณนี้โอ้โหหนังน้ำตาลก็รอดสบายๆนะครับลองดูได้นะอันนี้ เปลี่ยนสนุกแน่นอนนะครับอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะยังไงก็ลองไปเลือกซื้อกันได้บนเว็บไซต์เขาเลยนะครับส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,000 กว่าบาทนะครับอันนี้คือราคาจากหน้าเว็บไซต์นะเวลาเราซื้อต้องกดซื้อเองนะครับแล้วก็มันจะทำการส่งมาจากต่างประเทศเลยแล้วก็เราจะโดนภาษีนำเข้า 5% นะครับก็คือบวกไปจาก 16,000 นี่แหละบวกไป 5% นะครับแล้วก็ VAT อีก 7% ดังนั้นเนี่ยมันก็จะบวกไปอีกประมาณ 2,000 บาทนะครับเรียกว่าราคารวมๆแล้วกันนะตีว่าประมาณแบบ 18,000 19,000 ไม่เกิน 20,000 แถวๆเนี้ยนะครับก็ถือว่าราคาโอเคมากนะถ้าเกิดเทียบกับเรื่องวัสดุเรื่องของ finishing หน้าตาเรื่องของความเนี้ยบรายละเอียดต่างๆเนี่ยถือว่าแบบลงตัวมากอะแต่อาจจะแบบเครื่องมีความแม่นยำไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องมาตั้งเวลาบ่อยหน่อยเท่านั้นเองนะในการใช้งานจริงใครที่ชื่นชอบอะไรประมาณแบบนี้ก็ลองไปซื้อกันมาได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ